ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่ทำงานโกดังอยู่ในที่เดียวกันนะคะ ในโซนสุขุมวิท 103 วันนี้นะคะพี่ชมพู่มีบ้านหลังพิเศษหลังนึงนะคะ อยากขอให้ติดตามชมจนจบคลิปนะคะ รับรองว่าจะได้รับข้อเสนอดีๆแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าปากซอยวชิรธรรมสาธิต 24 ค่ะ ทำเลวชิรธรรมสาธิต 24 นี้นะคะ เป็นทำเลพักอาศัยนะคะ น่าอยู่มากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นซอย1นะคะ เดินเข้าไปนิดเดียวจะเป็นตลาดสดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของย่านอุดมสุขตรงนี้นะคะ เชิญค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกๆคนนะคะมาชมบ้านที่น่าสนใจทั้งหมด 4 คูหานะคะ ก็ยังอยู่วนเวียนอยู่ในทำเลของสุขุมวิทนะคะ 103 ชื่อโครงการนะคะ โครงการที่เราจะพามาดูวันนี้คือโครงการมหาสินนะคะ เป็นอาคารพาณิชย์ 2 คูหาติดกันนะคะ มีทั้งหมด 4 ห้อง เท่ากับว่าเรามีอาคารพาณิชย์ 4 คูหานะคะ ในทำเลซอยวชิรธรรมสาธิตนะคะ ทะลุกับอุดมสุขได้เลยนะคะ ถ้าคนที่ชำนาญในด้านย่านของสุขุมวิทนะคะ จะรู้จักโครงการมหาสินเป็นอย่างดีนะคะ ในซอยวชิรธรรมสาธิตนี้นะคะ เข้ามาในซอยมหาสินเนี่ยก็จะเจอตลาดมหาสินเลยนะคะ เป็นย่านที่พลุกพล่านมากเลยในซอยอุดมสุขนี้นะคะ ก็วันนี้เราจะพาไปดูบ้านทั้งหมด 2 หลังนะคะ แต่ละหลังเนี่ยมีความพิเศษก็คือมี 2 คู่หาติดกันนะคะ ทั้ง 2 หลังเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมบ้านกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ชมพู่ก็ยืนอยู่หน้าอาคารพาณิชย์ที่จะแนะนำให้ดูวันนี้นะคะ ก็คือเป็นขนาด 28 ตารางวานะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็น 2 คูหาติดกันนะคะ อยู่บริเวณกลางๆซอยมหาสินซอย 3 นะคะ เหมาะที่จะรีโนเวทนะคะ เพื่อพักอาศัยเองได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ปกติถ้าราคาประมาณนี้จะได้แค่คอนโดประมาณ 2 ห้องนอนแค่นั้นเอง แต่ถ้าเราตัดสินใจสนใจที่จะเลือกอาคารพาณิชย์เนี่ย มันจะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่สามารถใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสะดวกสบายในเรื่องของการจอดรถ เป็นย่านที่เจริญมากเลย แล้วก็สำหรับท่านที่มีครอบครัวนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ในย่านนี้ได้อย่างสบายนะคะ ขึ้นรถไฟฟ้าเองก็ได้นะคะ ขึ้นรถโดยสารเองก็ได้ เดี๋ยวพาเขาไปชมด้านในของบ้านนะคะ ตอนนี้ชมพู่ก็ยืนอยู่ทางด้านหน้าบ้านของอีกหลังนึงนะคะ หลังนี้จะอยู่ในซอยมหาสินซอย2นะคะ หลังนี้เนี่ยจะมีขนาด 36 ตารางวานะคะ มี 3 ชั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีชั้นดาดฟ้าค่ะ สำหรับท่านที่สนใจทำเลซอยอุดมสุข หรือว่าซอยวชิรธรรมสาธิตนะคะ ติดต่อขอเข้าชมบ้านได้นะคะกับชมพู่นะคะ ยินดีเข้ามาเปิดบ้านให้นะคะ ได้ทุกวันเลยนะคะ นัดล่วงหน้านิดนึงนะคะ ติดต่อที่เบอร์ 0982936541 ค่ะ เราพบกันนะคะสวัสดีค่ะ